สวัสดีครับ พบกับยิมอีกครั้งนะครับกับ Alive มีอะไรใน SCGP รายการที่จะพาคุณไปซอกแซกคาบข่าวติดตามเรื่องราวดีๆในรั้ว SCGP กันนะครับ ส่วนวันนี้ผมมีอะไรมาอัปเดตนั้นตามผมมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมมีข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเยอะเลยนะครับ แบบมันแน่นท้องอะครับ แบบท้องผูก ไม่ค่อยสบายท้องเลยอะครับ
น้องยิมสวัสดีจ้า
อืม
วันนี้พี่มีของดีของใหม่มาให้ลองจาก Holis by SCGP แหละ
โอ้ อะไรอะพี่เดียว
นี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่ Holis by SCGP Probio Active Plus
อ
ที่เขาเป็นืเจ้าแรกเลยนะ
ม
ที่ผสานรวมกันระหว่าง Pre Pro และ Postbiotic นะ ที่นอกเหนือจากช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบการขับถ่ายที่ดีแล้วเนี่ย
อืม
เวลาที่ลำไส้เราดีเนี่ย รูปร่างเราก็จะดีการดูดซึมสารอาหารก็ดีตามด้วยนะ
อืม
วันนี้เขามี 2 แบบเลยนะ มีกลิ่นแอปเปิลโยเกิร์ตและส้มโยเกิร์ตจ้ะ
โหโฮลิสออกของใหม่ต่อเนื่องจริงๆนะครับเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยเอ๊ะผมขอลองกินหน่อยได้ไหมอะครับ
ได้สิเนี่ยฉีกซองแล้วก็กรอกปากได้เลยนะ สะดวกมากๆ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบแบบผงกรอกปากก็สามารถชงน้ำได้เลยนะแค่ 50 ml เอง
นะครับ
เห็นไหมสะดวกมากๆรสชาติก็อร่อย
ว้าว
นี่รู้ไหมในซองนี้เนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์ดีมีชีวิตสูงถึง 9 สายพันธุ์เลยนะจำนวนตั้ง 18,000 ล้านตัวเลย อยากจะบอกว่าใน 3 ใน 9 สายพันธุ์เนี่ยเรามีการร่วมมือวิจัยพัฒนากับศูนย์เพื่อความเป็นเลิศด้านวิจัยทางด้านโปรไบโอติกคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะที่เขาพัฒนาจุลินทรีย์เฉพาะมาเพื่อ SCGP โดยตรงเลย และยังมีเชื้อจุลินทรีย์ดีมีคุณภาพอีก 6 สายพันธุ์นำเข้าจากญี่ปุ่นและอเมริกามาในสูตรเฉพาะที่เข้ามาช่วยเสริมประโยชน์ต่อสุขภาพ รวมทั้งยังมีพรีไบโอติกที่หนึ่งในนั้นก็คือเจียวกุหลานของเราที่เกิดจากการต่อยอดองค์ความรู้การเพาะปลูกของ SCGP ที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตต่อเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอีกด้วย นอกจากจะช่วยปรับสมดุลระบบลำไส้และระบบขับถ่ายแล้ว เขายังช่วยลดไขมันและน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดความเสี่ยงของไขมันพอกตับได้อีกด้วยนะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบจากภายใน เพิ่มระบบเผาผลาญและบำรุงผิวพรรณอีกด้วยนะเนี่ย ซองเล็กแค่นี้แต่สรรพคุณเพียบนะจ๊ะ
สรรพคุณเยอะขนาดเนี้ยผมขอเป็นกล่องเลยได้ไหมครับ
โอ้ยได้สิพี่ให้สองเลยสำหรับน้องยิมนะ แต่ถ้าเกิดไม่พอนะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านวัสันทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้ม แอปฟ้า หรือว่า Line แอดหรือจริงๆโทรส่วนตัวมาที่พี่ก็ได้นะพี่ไม่ติด
ได้ครับพี่เดียวขอบคุณมากเลยครับเนี่ย
โอ้ยน้องยิมแป๊บนึงนะมีสายเข้า ฮัลโหลค่ะคุณเจี๊ยบ ของหมดเหรอคะ ได้สิจ้าเดี๋ยวจะเติมสต็อกให้เดี๋ยวนี้เลยโอ้ขายดีละสิ โอ้เลิศ
มาอัปเดตข่าวของเรากันต่อนะครับ กับ The Inspiring Innovation 2023 นะครับ Innovation Everyone Everywhere ครับ ซึ่งปีนี้นะครับเราก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Innovation นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องหมั่นคิดนะครับหมั่นสร้าง จนเกิดเป็นวัฒนธรรมของเราชาว SCGP นะครับ เพื่อตอบโจทย์สถานการณ์ตลาดหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ และปีนี้นะครับโครงการของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ มีทั้งทีมในประเทศนะครับและต่างประเทศเนี่ยส่งกันเข้ามานะครับ ซึ่งเราก็ได้ทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบแรกแล้วนะครับ และก็พบปะกันที่งาน Orientation Day แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามบรรยากาศของงานได้ผ่านทางช่องทาง Facebook และ Line นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารอย่างแน่นอนนะครับ SCGP เรานอกจากจะส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม เพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจแล้ว เรื่อง ESG ก็เป็นเรื่องที่เราใส่ใจไม่แพ้กัน เราในฐานะ SCGP Brand Ambassador นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้นะครับ วันนี้ยิมมีโครงการดีๆนะครับมานำเสนอกับโครงการเก็บนี้เพื่อน้องนะครับ เป็นโครงการที่พวกเราจะช่วยกันรวบรวมนะครับ เศษกระดาษที่ใช้จนคุ้มแล้วนะครับ มาแปลงร่างสร้างประโยชน์นะครับ สร้างเป็นชั้นกระดาษให้กับน้องๆที่ขาดแคลนนะครับ ซึ่ง นอกจากจะช่วยนะครับ ให้น้องๆเนี่ยมีชั้นกระดาษใช้แล้วนะครับ ยังช่วยทำให้โลกของเราดีขึ้นด้วยนะครับ รู้แล้วรีบเก็บส่งกันมาได้ทุกเดือนเลยนะครับ แล้วก็ติดตามเราผ่านทุกช่องทางการสื่อสารนะครับ โรงงานไหนนะครับ ที่ว่าเก็บเยอะแล้วอยากจะส่งนะครับ ติดต่อผ่านไลน์กันเข้ามานะครับเพราะรู้อะไรไหมครับว่าเราจะทำอะไร เราจะตามไปเก็บครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ EP หน้านะครับ จะมีใครมาอัปเดตข่าวสารอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ยิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ